มีลูกเจี๊ยบด้วยอ่ะ
เออเอาตัวไหนอ่ะ จะเอาตัวไหน
แม่มันตีมา
เอาตัวหนึ่ง จับได้ไหมตัวนี่นะครับโอ้น้ำแรกเราเริ่มเดือดแล้วนะครับผม
แม่หนูชอบกินน้ำจิ้ม
กลิ่นหอมมากเลยนะผม
กลิ่นรสดี
ยิ้มหน่อย วันนี้เราทำเมนูอะไรก่อน
ไก่ใต้น้ำ
เอ้ย
เราจะเข้าไปจับไก่นะคะ
อันดาช่วยพี่กรณ์จับไก่นะ
พี่ป๋า เดี๋ยวคนถือพิษนะ
นี่ครับ
ป๋าจับตรงไหนอ่ะมันก็จิกหนูพ่อไก่อ่ะ
นี่ครับ ก็วันนี้เรามาจับไก่นะครับผม
เอ้ยป๋ามีลูกเจี๊ยบด้วยอ่ะ
Okay.
เออเอาตัวไหนอ่ะ จะเอาตัวไหน
แม่มันตีมา เอาตัวไหน ไม่เอาพ่อมานะ
เหรอ
พ่อมันจับยากมันจะตีด้วย
เหรอ
ไก่ป่า
อ๋อเอาเออนี่เอานี้ก็ได้นี่ เออมา
เป็นไก่โหดนะ
<coughs> เหรอไก่โหดไงเอาโหดแล้วเอาไปเชือดเลย เอาไปกินเลย จะเอาไหนพี่กอจะเอาไหน จับมาตัวหนึ่ง จับได้ไหมตัวหนึ่งจับได้ไหมตัวหนึ่งจับมาตัวหนึ่ง ลูกติดอีก
ปลาลูกเข้าไปในนั้นแล้วอ่ะ
เอาจับมาจับมาจับมาตัวหนึ่ง เอาจับมาได้แล้วจับมามันติดแล้วจับไปมันติดแล้วเนี่ยก่อนมันติดแล้วเนี่ยจับไปมันติดแล้วเนี่ยเนี่ย จับมาจับมาติดแล้ว เอา นู่นน่ะจับนู้นก็ได้เรามันติดแล้วจับไปเลย นั่นน่ะมันติดแล้วก่อนมันติดแล้วเนี่ย ตัวเมีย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  <laughs> นู่นน่ะเหลือตัวเดียวจับให้ได้นั่นน่ะ เอาจับมาจับมาเอามือจับสิ เอามือจับหนูไม่เอามือไปจับมันอ่ะ
เอาตัวเล็ก เอาตัวเล็ก
หนูไม่เอามือจับเอามือจับมันดิ
Okay.
จับตรงไหนดีอ่ะ
จับนี่ครับ ต้องถึงมื
กดเล่นป่ะไม่น่าจะจับได้
อย่าช่วยนี่ย่ามาช่วยแล้วมาจับตรงนี้เรานี่ครับ ถึงมือย่าแล้วครับ
มันยังไม่รู้วิธีจับ
นี่ครับ นี่ครับ ย่าคุยกับไก่รู้เรื่องครับ เฮ้ยก่อนจะจับหลุดนะ
จับไปสิ เอาก่อนจับดีๆ
จับเร็ว
กอดดีๆ
จับขามันดิจับขาสองขา
ทำไม่เป็นเลยนะ
เนี่ยเออเนี่ยจับมันยากเนี่ย
เอาเนี่ย แล้วก็อุ้ม เออนั่นแหละ
นี่นะครับก็ ตัวนี้นะครับตอนมองกล้องด้วยตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเสร็จที่กรแล้วครับผม อันนั้นเออนี่ครับเสร็จแล้ว ครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไป ทำเมนูกันนะครับผม
มันขังอยู่กับไก่ตี
ก็
พี่กอนนะ
เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เอาช้อนให้ป้าหน่อยลูก
แม่มันจะเอาออกอยู่
นี่ครับ ไก่เราก็นี่ครับ เมื่อกี้เราเอาสองตัวนะครับก็จะแล่มาเฉพาะเนื้อนะครับก็พวกตัวพวกขาพวกปีกพวกอะไรพวกนี้ เราจะเอาไปต้มนะครับ ก็อันนี้เราจะมาทำเมนูใต้น้ำเนี่ยเรา เอามาเฉพาะเนื้อนะครับ ก็อันนี้นี่นะครับเนื้อไก่นะครับ ไก่บ้านแดงๆนะครับ
จะทำไก่ใต้น้ำ
Okay.
อะไรนะ
จะทำไก่ใต้น้ำ
<laughs> นี่ครับก็ไก่ของเรานะครับนี่ครับเราเลี้ยงข้าวโพดนะครับก็หนังก็จะเหลืองๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ส่วนผสมก็จะมีนี่ครับ ตะไคร้นะครับ
ใบมะกรูด
ใบเนียมนะครับใบเนียมนี่ครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ เกลือ
หัวหอม
หัวหอมพริกนะครับ
กับพริก
พริกนะครับโอ้โหนี่ครับ
แล้วอันนี้ด้วย
เกลือลูก
เกลือด้วย
เดี๋ยวเรา ตำเครื่องก่อนเลยนะครับก็พี่กรณ์เป็นคนตำนะอ้าวดาเอาพริกใส่ให้พี่กรณ์ให้ลูก โอ้ยตำไปดีนะตำไปดีนะใส่ให้หมดเลยลูก ก่อนนะมือตำสุดโหด โอ้โหเป็นไปทั่วแล้วเทใส่หมดเลยลูกนะให้ใส่หมดเลย
พี่กรณ์หยุด
Okay.
เกือบจะดำจับ
นี่ครับรวมตัวกันครบทีมนะครับวันนี้
ไม่อันนี้มะนาวอ่ะใบมะนาว อันนี้ใบมะนาว
ไม่ใส่มะนาวหรอกลูกไก่ใต้น้ำมันไม่ใส่มะนาวหรอกกระเทียมใส่ไปลูกค่อยๆใส่พริกแหลกยัง
พริกยังไม่แหลกเลยอันดาใส่แล้วอ่ะ อันดาพี่ยังไม่แหลกเลย
อย่าไปจับ
อันดาพี่ยังไม่ละเอียดเลย อย่าพึ่ง
มานั่งข้างๆนี่ลูกคนละฝั่งกับพี่อันดากัน
เอาขนมไปทิ้งด้วยพัดแหนเอาวางแม่นะกินหมดแล้วเนี่ย <laughs> ครบทีมเลยครับวันนี้อ๋อเฮ้ยตอนตำเบาๆดิ แหลกย่างแหลกย่างไหนดูดิ
น้องบ้านอย่าไปส่องใกล้
เคยส่องใต้นะพี่กรณ์ตำพริกนะ เอาว่าตำทีละอย่างเนี่ยมั้ง เอานี่ใส่เอา
ใช่อันดาใส่ไป
นี่ใส่ใส่ ใส่ไปเลย
อย่า
เฮ้ยตอนตำดีๆดิมันกระเด็นออกมาไปทั่วเลยเห็นไหมเนี่ย
อันคืออะไรอ่ะ
ตะไคร้เดี๋ยวตำพริกให้แหลกก่อน
ไก่ที่เราจับไปตอนเมื่อกี้
เห็นแล้วครับ ก็จะเพิ่มมาอีกตัวนึงครับแต่ที่เราจับมาต้อง2ตัวนะครับ มันถึงจะพอกินนะทีมงานหมูตุ๋นเรา
ปลาดูฮัทปลาดูฮัท
พันจะไปแย่ดิลูกเดี๋ยวมันเข้าตาให้ไปเอาไอ้เครื่องปรุงให้หน่อยดิ
พัดเอาอะไรใส่ลงไปอ่ะ
อันนี้
แล้วมันจะตำแหลกไหมล่ะ
เดี๋ยวมันจะตัดไม่เหลวมันต้องหัก
เอาตำไปเลยเอา
อันนี้อ่ะ
พัดอย่า
ใส่ไปเรื่อยค่อยๆใส่ไปเรื่อย
พึ่งใส่
ใส่ไปเรื่อย
อ๋ออยากมีส่วนร่วม
ตะไคร้นะครับใส่ตะไคร้นะครับ
เอาละนะ
เอาใส่ใบเนียมไปด้วย นี่ครับใบเนียมนะครับ ก็ใบเนียมเรา
ใบเนียมกลิ่นจะเหมือนใบเตย
มี กินเหมือนใบเตยนะพี่กรณ์เนาะพี่กรณ์ยังรู้เลยนะครับ ก็อันนี้แก้พวกโรคของภูมิแพ้นะครับพวกแพ้อากาศอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็เช้าๆมาเนี่ยผมจะเป็นคนแพ้อากาศนะครับก็จะ เอาใบเนียมนะครับ1ใบนะครับเคี้ยวกินสดๆเลยนะครับ
จะไป
ก็กำลังจามๆอยู่นี้ก็หยุดจามนะครับหายจามเลยนะครับ
Okay.
มันทำแบบ
ก็คนสมัยก่อนเขาเอามาสูบเป็นยาสูบนะครับแก้พวกไซนัส
ทุกคนรู้พัด
พวกหวัดอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ไม่ยอม
เนี่ยโอ้โห ช่วยเยอะเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับ งานนี้ครับ
ไม่
งานนี้
งานนี้ครับ
ตายซะ
งานนี้ครับ
มีอะไรอันนั้นก็ต้องมีไปหมดเลยอ่ะ
ก็ใส่ได้หมดแล้วลูกโอ้โหของมันกระจายอย่างนั้นนะ
ไม่รู้สิ
งานนี้ครับไม่เละก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ
จำอันดาปอกตอนที่อันดาปอกไข่ได้ไหมครับท่านผู้ชมตอนนั้นน่ะ
หล่นเลย
ปาก
ใส่อันใบนี้ไหมอ่ะ
นี่อันนี้ไม่ใส่ลูกอันนี้เดี๋ยวเอามาหั่นเดี๋ยวใส่ที่หลัง
ใครที่ไม่รู้ก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ
เราดู EP ที่ว่าเราทำไอ้อะไรนะ
ปลานี่
หมกทำหมกนะครับ EP เราทำ
หมกป่า
ใส่อันนี้ด้วย
อันดาอย่าเอาช้อนคนเดี๋ยวพี่ตำช้อน
ใส่เกลือไป2ช้อนพัด2ช้อนพอนะ โอ้โห
ทำเอากัน
อีกช้อนนึงอีกช้อนนึงเฮ้ยอันนั้นอย่าเอาช้อนใหญ่ไปตัก พัดจับดีๆลูก
เอามาจะพี่ตัดให้ไม่
เดี๋ยวให้น้องใส่ให้น้องใส่ให้น้องใส่อย่าทะเลาะกันลูก ใส่ไปช้อนหนึ่ง
ตำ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 
ใส่อะไรน่ะล่ะลูก
เกลือกี่ช้อนแล้วเนี่ย
พัดพอแล้วมั้งเดี๋ยวมันเค็มเกินนะพัด
เออพอเอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วไอ้พัดโอ้โหพัดพอแล้ว
พัดพอแล้ว
โอ้โหพัดเกลือกี่ช้อนเนี่ย โอ้ย
Okay.
เกลือสี่ช้อน
อ้วน พัดเอาแล้ว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาปรุงไก่แล้วนี่เอามาใส่กับไก่ทีเดียว โอ้โหแหลกแหลกยังเนี่ย
ป๋า ป๋าอันนี้เฉย
เดี๋ยวเอามาใส่เดี๋ยวใส่ตอน เอาเครื่องปรุงไก่อัน พัดโอ้โหมันจะกินได้ไหม
เอาวางไว้ตรงนี้
น้องพัดมานี่เหรอเดี๋ยวน้องพัดจะเพิ่งใส่นะลูก
เนี่ยลูก
เดี๋ยวให้ป้าปรุงก่อน แม่ว่ามันจะกินเอาหนูก็โดนหัวน้องอ่ะคนเลย โอ้อร่อยอะสิหมดแล้วลูกอ่ะ
<coughs> บอกมันจะเละเนี่ยไม่รู้เนี่ย เป็นไงแหลกยังแม่ดูดิแหลกยัง
แตกแล้ว
นี่ละ ไก่เรามันจะกลายเป็น
ไก่กะปิเปล่า
ไก่กะปิ
เฮ้ยเอาลืมใส่หัวหอม
ใส่หอมเข้าไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ใส่เลยครับใส่หัวหอมไปเลย ใส่หัวหอมไปด้วย
ไม่รู้ มาวันนี้เดี๋ยวแม่ตำของแม่แป้ง
นาไม่ใส่หัวหอมเลยลูก หัวหอมหนึ่งหัวนะครับกระเทียมก็กระเทียม หนึ่งหัวครึ่งนะครับ
ไม่ต้องยกสูงก็ได้ลูก
ครับ
โขกโขกก่อน
แม่มาตำเองนะครับผม ก่อนสุดเราจะม
หัวเป็นีคนใส่
ตะไคร้
สงสัยจะกินเค็ม
5หัวแล้วก็ใบเนียม10ใบนะครับ ก็ม
ไปเอาส้มอยู่
ี กระเทียมบอกยังกระเทียมประมาณ หัวครึ่งนะครับแล้วก็หอมหนึ่งหัวนะครับ ใบมะกรูดนะครับ20ใบนะเอาไว้เครื่องแบบหอมๆเลยครับหอมเครื่องแบบเกลือเมื่อกี้เขาใส่ไปกี่ช้อนหรอ
เขาใส่เกลือไปกี่ช้อนครับแม่มาลูก
ฮะ 5เหรอ ฮะ 4
สี่ช้อน
โอ้โห
Okay.
หรือ5มันใส่5ไม่ใช่เหรอ
ป้านับเท่าไหร่เอาป้านับเท่าไหร่ทำไมลูกบอกสี่ช้อนนะ
นะครับ กระชายใส่ไป2หัวนะครับ อันดาเราอร่อยไหมลูก
น่าอร่อยมั้ง
ฮะ
เอานะ
น่าอร่อย
เอา
น่าจะ
อะไรมามั้งทำไมลูก
น่าจะอร่อย
น่านะจะอร่อยนะ
น่าจะอร่อยนะไหนดูแหลกยังครับ
น้องพัดจะอร่อยไหมอะลูกฮะ
นะครับ นู่นนะ
ไม่รู้
เอาไปดิเอาไปเลย
เหมือนไก่อบสมุนไพรเลยอะมันกลายเป็นไก่สมุนไพรแล้วนะมันไม่ใช่ไก่ใต้น้ำแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าละกา ละกาใต้คงคา
Okay.
เป็นไงอ่ะเป็นไงน่ะใส่เลยเครื่องอะลูก <laughs> ใส่อะไรไปนั่งเนี่ยป๋าจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ใส่เกลือไปก็เค็มแล้ว
<laughs> อันดามันจะเค็มไหมลูก เค็มไหม
ถ้าไม่เค็มนะ
ใส่ไป5ช้อนเนี่ยนะ
เราไม่ได้
ไม่น่าจะกินนะพี่กรณ์เอาอะไรอีกอะลูก
พอครับ เมนูนี้เรามันจะออกเป็นไงลูก
วันนี้คนโดนทำโทษหน้ายังไม่ค่อยจะยิ้มแย้มเท่าไหร่
ครับ โดนสั่งคัดชื่อตัวเองไปหนึ่งหน้ากระดาษครับนั่งหน้าเครียดเลยครับ
ยิ้มไม่ออก
ยิ้มไม่ออกเลยครับดูหน้าดูหน้าดูหน้าโอ้ยยิ้มแล้ว ไหนยิ้มแล้วฟันล่างไปไหนอะ
แล้วก็ หนูฟันบนทัดฟันหลุดอีกข้างหนึ่งอีกคนหนึ่งฟัน หลุดข้างล่างอีกคนหนึ่งฟันหลุดข้างล่าง
โอ้ ลูกป๋านี่จะมีใครฟันครบมั่งไหมเนี่ย
เก็บมาลูก อ่ะเดี๋ยวมาดูดิ ดูยิ้มยิ้มนี้ยิ้มหล่อๆอ้าวฟันห่างเหมือนแม่เลย
โอ้โห ลูกป๋าจะมีใครฟันครบบ้างไหมเนี่ยไหนดายิ้มไหม โอ้โห
อันนี้หล่อเพราะอะไรกินขนมเยอะ
ขนมเยอะ เฮ้ยก่อนฟันสวยละ
พี่กรณ์ฟันสวยกว่าใครเลย
แหลกยังครับแหลกยังแหลกยัง
แหลกแล้วใส่ได้แล้วมะ
เอานี่เอาเทใส่มาใส่นี่เลย
แม่เอาไก่ลงหม้อ
เฮ้ยไม่เอาไก่ลงเอาพริกมาใส่ลูกเอาพริกมาใส่แล้ว
แม่ มาแม่เอา
เราจะคนเนี่ย
พี่กรณ์แมวทัพพีอันใหญ่ไหมแม่หน่อยเดี๋ยว อย่าเพิ่งพอแล้ว
โอ้โหนี่ครับกลิ่นเครื่องแบบ หอมฉุยเลยครับ
พี่กรณ์ครับพี่กันใหญ่อยู่ไหน
นู่นไงในหม้อน่ะหยิบมาอันดาหยิบมาลูก
โอ้ทัพพีทัพพีพี่กรณ์ไม่ต้อง
โอ้ผมกระรถยังลูกอยากใส่เตาะไข่ให้แล้วไข่กระเด็น
เอาน้ำไปฉีดฉีดฉีดแล้วก็ น้ำฉีดฉีดฉีดว้า
หนูปอกไข่เป็นโลก
เผ็ดไหม เค็มไหม เนี่ยเอาลิ้นไปเลียอยู่
ไปชิม
ไอเรียทำไมอะลูก
เผ็ดเผ็ดเผ็ดละมั่งกันเลยจ้ะ ระวังหล่นระวังตกระวัง
บาอาหารหนูยังเคาะไข่ได้
เอาตักใส่นี่เลย ตักใส่มาเลย
เค็มอ่ะ
เค็มไหม เค็ม
ตักใส่มาเลย
โอ้ยดูกินส้มเลยลูกกินซะน่าเกลียดเลย
นี่ครับดูว่าเครื่องโอ้โห
หมดแล้วนะเนี่ยแม่ไม่ได้ไปตลาดแล้วนะไม่กลัวโควิดนะแม่ไม่อยากไปตลาดหนองนี่ รอกินพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ไปหนองยายเผา
โอ้โห นี่ครับเครื่อง
เอาคนที่พี่ดาคนคนเฮ้ยทำไมคนแสลงนั่นล่ะลูก
โอ้ยอันดา ขอว่าเทลงหม้อไอ้ฝาแล้วค่อยคนเอา
เทลงหม้อก่อนแม่บอกแล้วว่าเทไก่ลงหม้อ
ไอ้ป่าเทลงหม้อลูก นี่ครับไก่เดี๋ยวเทลงหม้อนี่นะครับหม้อผีบอกครับ <laughs> เอาช้อนออกก่อนเอาออกเอาวางไว้เฉย ให้เขียนลงนี้ นี่ครับหม้อนี้นะครับเราจะทำ
ระวังนะระวังนะ
เป็นนึ่งไก่ใต้น้ำใส่ไปในหม้อผีบอกของเรานะครับ นี่ครับเนื้อไก่2ตัวนะครับ เดี๋ยวพวกปีกพวกโครงพวกนี้เราจะทำเป็นต้มยำนะครับ
ว้าว
ว้าว
หมดจังเอ้ยอย่าเกาขาป๋าดิ
โอ้ยเผ็ดเลยลูกโอ้น้องพัดถึงซุบซับซุบซับ
นี่ครับ ไปเลียสากทำไมล่ะ ไปเลียสากแล้วก็ <laughs> เผ็ด
แม่ว่าจะใส่เนี่ย
ฮะ
เอามาเอาใส่มา2 ช้อน3 ช้อน
อะไร เอาใส่ดิลูกไปน้องพัดใส่เร็วสอง
ใส่อันนี้
อันดาเอาใส่อันนี้ไหนดูดิใส่อันนี้คืออะไร
ช้อนลูก เกลือ
เกลือเอาใส่อะไร2ช้อน
น้องพัดใส่ของหนูสองช้อนหนึ่ง
ผมรส2 ช้อน
อ่ะสอง
อันนาใส่อีกใส่หลายแซ่บหลาย
Okay.
เอา
มันไม่ถึงช้อนอ่ะอันนาพัดใส่ไปอีกลูก
ลง ใส่อีกหน่อยนึง
มันไม่ถึงช้อนอ่ะ
น้องพัดขยับมาใกล้ๆดิขยับมาใกล้ๆหน่อยลูก
โอ้โหนี่ครับผู้ช่วยเราเยอะแยะหมดเลยครับ
แม่ว่ามันจะเป็น
เอาอีกไหมอ่ะ
อันนาใส่ไปอีก
อีกหน่อยนึงอ่ะพอ
ป๋าลืมดูอันนาใส่ไปช้อนใส่หมดเลย
โอ้ยอุ้ยพอแล้วลูกเปลี่ยน
ใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีก
วางเกินละ พัดอ้าว
ครับมันไม่เต็มช้อนสักทีอ่ะเอาให้มันทีเดียวเต็มช้อนดิมันจะได้ตวงถูกไง
พอแล้วพอแล้ว
นี่ ใส่ไปครึ่งช้อนพอ
พี่อันดาพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูก
เอ้ยอันดาใส่ไปกี่ช้อนแล้วลูกผงชูรสเนี่ยเอา
อุ้ยเยอะมากแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ป๋าลืมดูเลย
พี่อันดาปิดเลย
ปิดเลยลูกพอแล้วพอแล้วโอ้โห
น้องพัดก็ปิดเลยแค่เกลือก็เค็มแล้วลูก
หนู
เกลือเราก็เค็มแล้ว
เอาฉีกใบมะกรูดใส่ลูก
ฉีกใบมะกรูดใส่
คอหักดีกว่า
เอาเดี๋ยวฉีกใบมะกรูดใส่อ่ะ
นี่ใบมะกรูด
หนูเอง
เอาหนูเองอ่ะจัดจานฉีกใส่เลยลูก อ้าว
ฉีกใส่เราฉีกใส่
ฉีกใส่อ่ะ
นี่ครับเมนูของเรา
พัดดูปลาแช่น้ำพัดดิ
ดูหัวแม่ให้ไปล้างสากหัวเปียกเลย
พัด
ไปล้างสากยังไงหัวก็เปียกนะมีน้ำหยดใส่หัว
ดูปลาพัดดิ เบลเลอร์เลย
ไปฉีกใส่เลย
นี่ครับ รสชาติมันจะเป็นไงเนี่ย
เป็นไงลูกอร่อยไหม
ไม่อร่อยอ่ะเค็ม
<laughs> เค็มใครล่ะ
เฮ้ยมันหอมเครื่องสมุนไพรมากเลยนะพี่กรณ์ก่อไฟดีกว่า
แม่บุดออกมา
เอาน้องบอกว่าตัวเองจะไปเล่นโทรศัพท์ ไม่เล่นแล้วแม่ไม่ให้เล่นนะนอนกลางวันตื่นก่อนแล้วค่อยมาเล่นเนาะ
ไม่ดีนะเรื่องโทรศัพท์อะ
เอามาฉีกทำอันนี้ช่วยกันก่อน
มาทำช่วยกันเร็ว
เดี๋ยวตื่นมากินข้าว
ข้าวเหนียว นึ่งยังข้าวเหนียวเหนียวนึ่งรอเลย
ข้าวเหนียวยังไม่ทันได้อ่อนเลย ย่าเพิ่งแช่เอาพี่อ้วนไปล้างโคกให้แม่หน่อยเลย อะไรทำไมมันเพิ่งเดิน
พัดตั้งใจมากเลยครับ
นะทำไมไม่เดินขา
ขยันมากเลยครับ
โอ้หนูก็เจ็บสิครับเพราะหนูไม่อาบน้ำทาแป้งหนูก็เจ็บสิลูก
คือตอนนั้นน่ะที่หนูใส่กางเกงในสี่เหลี่ยมอ่ะ
ฮะจริงๆในสี่เหลี่ยมไม่หรอ
มันเจ็บเชียว
มันเจ็บแสบ
หนูอ้วนมากไงหนูต้องลดหุ่นแล้วเราทำคอนเทนต์ลดหุ่น
พอแล้วเดี๋ยวอ้วนมาก ไปล้างโคก
ลด
หนู
ก่อนแล้ว
หุ่นไหม
ก็มี
ก็มาอาบน้ำแปรงฟันเลยพี่ก่อนอ่ะ
ปลาหนูก็มี
ใส่เร็วๆฉีกใส่ไปเร็ว
เอาฉีกไป ฉีกไปลูก
นี่ครับโหครึ่งหม้อนะครับ ครึ่งค่อนหม้อเลยครับนี้
อ่ะ เพียนดาคนเพียนดาคนน้องฉีกใส่
เยอะมาก ครึ่งค่อนหม้อนะครับ
ไฟยังไม่ก่อไฟเลย
เดี๋ยวรอให้มันพอดีเลยให้
ปลาอะไรใจไข่อันนี้ก็มีอันมีไข่อ่ะ
อ๋อเราชอบอันมีไข่
ฉีกแล้วทอดแล้ว
แม่ต้มมาม่าเรายังไม่ชอบกินไข่เลย ให้แม่ใส่ไข่
มาม่าใส่ไข่ไหมลูก ฮะอันดามาม่าใส่ไข่ไหม กินน้ำมันหรือเปล่านี่ไงไก่นี่ไง
เอากินแม่มันก่อนเดี๋ยวก็กินลูกมัน
Okay.
วางแล้วลูกหนัก ไปอาบ ขอค่ะเออ แม่อยู่
ครับเดี๋ยวทิ้งหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนเนาะแล้วค่อยต้มทำใต้น้ำเนาะน้อยนานเนาะ แล้วก็วางไว้อย่างนี้สักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปก่อไฟก่อนเลยครับผม นะครับก็ เราก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งเตาเลยครับผม ก็เอาน้ำนะครับ น้ำนี่ปิดเลยนะครับผมโอ้ย นี่ครับ แล้วน้ำเรามาดู ก็หม้อค่อนข้างชิดนะครับเพราะว่า ไม่มีรูระบายออกแน่นอนนะครับ เนี่ยดูว่ามีรูระบายออกไหมนะ นี่เป็นหม้อแบบหม้อผีบอกนะแต่ ไม่มีรูรั่วนะไม่มีรูลมระบายออกแน่นอนนะ นี่นะครับโอ้น้ำแรกเราเริ่มเดือดแล้วนะครับผม
แม่หนูชอบกินน้ำจิ้ม
กลิ่นหอมมากเลยนะผม
มันมีกลิ่นรสดีมันมีกลิ่นรส
กลิ่นหอมไปทั่วเลยนะครับตอนนี้โอ้โหกลิ่นแบบเครื่องเทศแบบหอมมากครับ หอมแบบอย่างนี้นี่คือรสชาติไม่ต้องพูดถึงครับแค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วครับผม
ปลาใส่เท่าไหน
มาเต็มหม้อเลยหรอก ถ้ากลิ่นอย่างนี้นี่คือรสชาติไม่ต้องพูดถึงครับผม อร่อยแน่นอนครับ
เดี๋ยวจะเค็มเกลือน้องพัด
นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยครับแม่มึงเอาขึ้นเลยเอามือหยิบขึ้นเลย
อือหือ
หยิบทำมูนอ่ะผ้าอยู่นู่นโอ้โหจะใช้มืออีกแล้ว
Okay.
หลบจริงๆเลยนี่ครับโอ้โหดูครับ ดูครับ เดี๋ยวตักใส่ชามแล้วลองครับ ใส่ชามเลยครับ ต้องลองครับลอง กลิ่นหอมมากครับ เนี่ยครับ ต้องลองครับต้องลอง หอมมากครับ มาชิมดิ นะครับ หวานมาก
ใส่ชามใหญ่ จะได้เอาหม้อไปแช่ ตั้งหม้อตั้งหน่อย
เนื้อละลายเลย
อ่ะเค็มไหม
อืมมันชิมหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวค่อยตักให้ฟัง
อืม อืม นี่เลย
อะไร
มาทางนี้
อุ้ยร้อน
กลมมาแหละมันต่ำมันกล้องมันตรงกล้อง ก็ดีเลย
ไอ้
แม่นุ้ยก็กล้องเปิดอ่ะ
อ่ำ เปิดอยู่
อืม เอาไหม เอาบ้างไหมอร่อยมากเลยเนาะ
เอาอีก <laughs> ยาวอีกโอ้โห หิวข้าวป่ะเนี่ยลูก
Okay.
กินข้าวไหม โอ้โหสุดยอดเนาะ อร่อยมากเนาะทีมงานหมูตุ๋นนะครับ ของมันกลิ่นแบบ ตะไคร้แล้วมะกรูด มันเนียมทำให้มันหวานนะกลมกล่อม อร่อยป่ะ เนาะ
<laughs> เจอไก่ไม่ปวดฉี่เลยเหรอ
อืม
งั้นนึ่งข้าวเหนียวไว้ให้กิน
เดี๋ยวแม่นึ่งข้าวเหนียวให้ลูก อ่ะตักกินแล้ว มันแต่เนื้อ หลายคนเนื้อมา
ไปฉี่
มีกระดูกป่ะลูก
กระดูกมี กดไลค์ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยยกนิ้วด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เลยลูก
คนนี้เลย
ไงลูกอร่อยไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
จะปิดแล้วลูกบ๊ายบายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยฝากช่องเลยลูก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับเร็ว
ฝากช่องด้วย
ฝากกดไลค์กด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ
บ๊ายบายมอง
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
กล้องเลยลูก
<laughs>
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเค